ขวัญจังหวัดนครปฐมส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามเลย พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน บัณฑิตน้อยชักตูวันใหม่ หนูน้อยตื่นนอนอาบน้ำแม่สอน แต่งตัวเร็วพลัน ทุกเช้าพร้อมหน้า ตักบาตรทุกวัน ครอบครัวของฉันชอบทำความดี เมื่อลาจากกันพนมมือไหว้ พ่อแม่สอนไว้เป็นประเพณีถึงหน้าห้องเรียนหนูไม่รอรีจัดของเข้าที่เรียบร้อยงามตา ยามเรียนตั้งใจหนูไม่ซุกซนเด็กๆทุกคนได้รู้วิชา แม้รับอาหารเข้าแถวเดินมาน่ารักหนักหนา มีระเบียบกันสนุกเต็มที่ในเวลาว่าง ไม่เคยอ้างว้างเบิกบานสุขสันต์แต่ถ้าคนไหนเกเรเพื่อนนั้นนั่งเหงาทั้งวันเพื่อนนั้นหนีไกลช่วยครูถือของถ้ามีโอกาสหนูไม่เคยพลาดแสดงน้ำใจ พ่อแม่พามาเยี่ยมตาเยี่ยมยายแต่ทำเอียงอายกล่าวสวัสดีพ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยหนักหนาดื่มน้ำดื่มท่าหนูนำมานี้ช่วยกวาดเช็ดถูหนูรู้หน้าที่บ้านสะอาดดีเพราะช่วยเหลือกันเมื่อยามอาทิตย์ระลับขอบฟ้าพวกเรากล้ามาสวดมนต์ธรรมวากัน
กลืนน้ำลายก่อน
ภาวนากัน ก็จะเข้านอนกับพ่อแม่พันธุ์ทั้งสองท่านนั้นเป็นผู้มีคุณวันพระพรุ่งนี้แสนดีจริงนะพ่อแม่จะพาไปวัดทำบุญนึกแล้วแสนสุขดวงใจละบุญพ่อแสนอบอุ่นฝันดีตลอดเอ้
กลืนน้ำลาย
ย